สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสะใภ้อุดร ชาแนล เหมือนเดิมนะคะ นานๆทีทำคลิปนะคะ ช่วงนี้ก็หมดหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายตอนไปเกี่ยวข้าวแปลงสุดท้ายนาปังนะคะ พาเจ้าของนา ไม่ใช่สิ เจ้าของนาให้เอาข้าวมาขายนะคะ เจ้าของนารออยู่ที่นานะคะ ก็ถือบิลกลับไปให้เจ้าของนาพร้อมกับตังนะคะ อันนี้ก็พามาดูนะคะ ตอนมาขายข้าวนะคะ ดั้มข้าว ก็ขับมาเองค่ะ จากไปเกี่ยวอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีนะคะ ตำบลเชียงแหวนะคะ แต่ว่ากลับมาขายข้าวอยู่ที่อำเภอประจักษ์นะคะ อุ่มจานค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ ดั้มข้าว ข้าวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ประมาณครึ่ง ครึ่งคอกนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นชั่งน้ำหนักนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ สะใภ้อุดร ชาแนล นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะ มาถึงโรงสีแล้วก็ขึ้นชั่งน้ำหนักแล้วก็ให้พนักงานเขาตรวจดูข้าวนะคะ ดูว่าข้าวชื้นไหม ข้าวเขียวมากหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะได้ทราบว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ บางทีมาขายข้าวก็เขียวแล้วก็บางเจ้าก็ชื้นเกินไปนะคะ เขาก็กดราคาลงนะคะ ตอนนี้ก็ไปหาที่ลงข้าวนะคะ ดั้มข้าว น้องหมา ช่วงนี้คือข้าวน้อยแล้วนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ คือปลายเทอมแล้ว ปกติจะขังน้องหมาไว้ที่กรงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปล่อยให้ออกมาวิ่งเล่นนะคะ ก็ซนพอสมควรน้องหมาตัวนี้ ค่ะ แล้วก็จะไปดูนะคะ ดั้มข้าว ขับมาเองค่ะ วิ่งช่วงที่ข้าวกำลังเร่งก็วิ่งมาขายวันหนึ่งก็ สองสาม เที่ยวหรือสี่เที่ยวนะคะ ก็เปิดท้ายกระบะ ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะคะว่า ติดตั้งดัมราคาเท่าไหร่ ติดตั้งที่ไหน คันนี้ไปติดตั้งอยู่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ ช่างตั้ม ราคา สี่หมื่นห้าพัน นะคะ พร้อม พร้อมตัวลาก ลากพ่วงนะคะ ใช้เป็นไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้า ก็เอารถไปจอดทำประมาณ หกเจ็ด วันนะคะ ดูยกดำ ดำข้าวก็จะดำง่ายๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นแกบดำก็จะดำยากนิดนึง มันไม่ไหล ง่ายเหมือนข้าวนะคะ ลงข้าวเสร็จก็เก็บ ผ้าใบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วิ่งออกมาชั่งน้ำหนักรถเปล่านะคะ แล้วก็รับบิลเพื่อที่จะไปรับ รับตังค์นะคะ ค่ะสำหรับการ บรรทุกข้าวมาขายนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ละวัน ถ้าช่วงไหนแดดๆนี่คือเหนื่อยมากๆนะคะ วิ่งหลายเที่ยว แต่ก็ทำไปค่ะ เพราะว่าใจมันรักเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆด้วยค่ะ คอมเมนต์กันได้นะคะ สอบถามได้ คุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย